สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกนทรเพรสทุกท่านทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่กนทรเพรสนะคะกนทรเพรสตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพด้วย ที่นี่ค่ะเรามีบุคลากรทางการแพทย์ ไว้คอยดูแลคุณลูกค้า รวมไปถึงนะคะมีรปภค่ะรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง นอกเหนือจากนี้มีบริการรถรับส่งนะคะ จากกนทรเพรสไปยังโรงพยาบาลด้วย หรือคุณลูกค้าท่านไหนค่ะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกกลับบ้านด้วยตัวเอง ไม่สะดวกกลับบ้านด้วยบริการขนส่งสาธารณะ แจ้งกนทรเพรสเราจะไปส่งคุณอย่างบ้านพักของคุณค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ภายในห้องพักของกนทรเพรสนะคะ นี่คือห้องพักแบบเตียงคู่ค่ะ สังเกตห้องพักนะคะว่า จะมาพร้อมกับความใหม่ค่ะ แล้วก็ตกแต่งสวยค่ะ สะอาดสะอ้าน เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตู้เก็บสัมภาระค่ะ มีกระจกให้ด้วยแบบเต็มตัว ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ใหญ่มากๆ มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากจะตั้งโต๊ะค่ะดีเรามีโต๊ะให้ด้วย เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ แอบซ่อนไว้อยู่ ก็นำมาใช้ได้ ตู้เก็บของมีค่านะคะ บางท่านพกของมีค่ามาสร้อยแหวนนาฬิกาแบบนี้เอาไว้ตรงตู้นี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ของเราค่ะ มีโซนโซฟา living ค่ะ มีทางด้านของชั้นวางของ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี เตาไมโครเวฟนะคะ กระติกน้ำร้อน มีตู้เย็นค่ะ แอร์ปรับอากาศ ตรงนี้เรามีให้ ไม่ต้องขนมาจากบ้านนะคะ รวมไปถึงค่ะ ถ้วยจานแก้วช้อนแบบนี้ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องขอนะคะ เราจะมีประจำไว้ในทุกห้องอยู่แล้ว เผื่อคุณลูกค้าท่านไหนที่ทำอาหารรับประทานหรือว่าซื้ออาหารขึ้นมารับประทานก็จะได้มีสัมภาระไว้นะคะ ภาชนะไว้ใส่บรรจุ มูฟมาทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของกนทรเพรสนะคะ นั่นก็คือโซนซิงค์ล้างจานค่ะ โซนตรงนี้บางท่านอาจจะทำเป็นโซนครัวก็ได้ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ย เวลา รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ล้างจานค่ะ เพื่อสุขอนามัยนะคะ จานชามตากแดดเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย สะดวกสบายมากๆนะคะโซนนี้โดยส่วนตัวต้องแต่ชื่นชอบค่ะ มาดูกันที่โซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตกแต่งด้วยความสวยงามค่ะ มาพร้อมกับกระเบื้องแบบหยาบ กระเบื้องแบบหยาบตรงนี้เขาจะลดโอกาสในการลื่นไถลค่ะ อุ่นใจได้เลย ภายในห้องน้ำนะคะ มาชมกันดีกว่า มีแชมพู มีสบู่คอยบริการคุณลูกค้าด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะคะ ดีงามมากๆ นี่คือห้องน้ำของกนทรเพรสค่ะ สวยงาม นี่ อันนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ สวยงามค่ะ แบบเตียงคู่เฟอร์นิเจอร์ก็ครบ เครื่องใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบค่ะ น่าอยู่นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ากนทรเพรสค่ะ มีบุคลากรทางการแพทย์ไว้คอยดูแลคุณลูกค้า ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีข้อสงสัยในเรื่องของสุขภาพเรื่องใด สามารถเข้าพบบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำอยู่ที่กนทรเพรสได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวร้อนนะ
เดี๋ยวพี่วัดไข้ให้ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับกนทรเพรสค่ะ ห้องพักรายเดือนแล้วก็รายวันให้เช่านะคะ รายเดือนจะอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือน รายวันนะคะจะอยู่ที่ 450 บาทต่อวันค่ะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์หรู เครื่องใช้อำนวยความสะดวกแบบครบนะคะ มีบุคลากรทางการแพทย์ มีรถรับส่งค่ะ คอยบริการลูกค้าจากกนทรเพรสไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพ มีที่จอดรถ 100% เต็มๆค่ะ ท่านไหนที่สนใจให้กนทรเพรสช่วยดูแล กลิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะคะที่ 088 294 1699 ค่ะ